สวัสดีครับผมพี่แว่นนะครับผมนายชิคนันทิพย์ไพโรจน์นะฮะผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ fpsthailand.com ทีม Esport MITH หรือว่า Made in Thailand Esport ครับ ความพอเพียงที่พี่แว่นนำเอามาประยุกต์แล้วก็เอามาใช้งานกับการทำงานมันเป็นความแบบเราตัดสินใจมากกว่าที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งซื้ออะไรอย่างหนึ่งให้เกิดความคุ้มที่สุดพี่แว่นยกตัวอย่างเคสอย่างช่วงต้นปีที่ผ่านมาพี่แว่นได้ลงทุนในการซื้อเซิร์ฟเวอร์ซึ่งต้นทุนค่อนข้างสูง ลงแบบเต็มเต็ม max เลยอะตอนนั้นแทบจะหมดหน้าตักพี่แว่นก็เลยคุยกับทีมงานแล้วก็เพื่อนๆที่ทำเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะฮะเอาจากเครื่องเก่า มาโมเพื่อที่จะลดต้นทุนในจุดๆนี้ทำให้โปรเจกต์ run ต่อไปได้พี่แว่นมองว่าการตัดสินใจณตอนนั้นอะถูกต้องเลยทีเดียวนะครับผมก็หลักความพอเพียงความพอดีใช้และคุ้มค่าที่สุดและทำให้งานเดินต่อไปได้นี่ฮะที่ทาง FPS Land พี่แว่นแล้วก็ MITH นำเอาความ พอเพียงเอามาประยุกต์ใช้งานจริงๆได้นะครับผม